สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ซินแสอนันต์ครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาของ ชาวลัคนาราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ กุมภาพันธ์หกสี่นี้ พอดีเอ่อ ช่วงที่ทำคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยตกของราศีธนูไปนะครับซินแสก็จะมาทำคลิปให้กับชาวราศีธนูโดยเฉพาะเลย ทำนายให้ทุกเรื่องดวงการงานการเงินความรัก นะครับในเดือนกุมภาพันธ์หกสี่นี้ ก็อ้างอิงตาจาก ลัคนานะครับ ท่านใดไม่ทราบลัคนาลิงก์ใต้คำอธิบายไปผูกดวงหาลัคนาของตัวเองได้นะครับ ส่วนท่านใดสนใจจะปรึกษาดวงชะตาสิบลัคนาส่วนตัว ก็ให้แอดไลน์แล้วก็ทักเข้ามา ได้ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู จริงๆชาวลัคนาราศีธนูในปีหกสี่นี้เนี่ย ซินแสมองว่าเป็นปีที่ จะดีขึ้น จากในช่วง สองสาม ปีผ่านมานะครับเพราะว่าช่วง สองสาม ปีผ่านมาเนี่ยลัคนาราศีธนูเนี่ย ดวงชะตาเหมือน โดนเคราะห์ นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหากันมาค่อนข้างมากเงินทองติดขัดฝืดเคืองปัญหาชีวิตรักชีวิตคู่ครอบครัว คู่ครองหุ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยเกิดปัญหาอะไรต่างๆกันค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ก็สำหรับใน หกสี่นี้เนี่ย ดวงชะตาส่วนใหญ่จะดีขึ้นนะครับเป็นยังไงซินแสมีเวลาก็จะมาอัปเดตให้กับ ชาวราศีธนูฟังกันบ่อยๆนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้ เอาเรื่องแรกก่อนเลยนะครับเรื่องแรกก็ดวงการงาน การงานสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย สำหรับชาวลัคนาราศีธนูจะมี โชคทางด้านการงานเข้ามา นิดหน่อยนะครับโดยเฉพาะใครที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจเจรจาค้าขายอะไรอะไรต่างๆเนี่ย ผ่านกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยจะมีโชคทางด้านการงานเข้ามานะครับตั้งแต่ แต่ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีดาวดับ เสีย ส่งผลกับชาวราศีธนูด้วยระวังจะมีเหตุ เอ่อ เสียเงินเสียทอง นะครับจะมีเหตุปุบปับ ใช้เงินใช้ทองหรือว่าเสียเงินเสียทองเรื่องบางเรื่อง ไม่จำเป็นต้องเสียก็จะต้องเสียขึ้นมานะครับช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองอยู่พอสมควร แล้วก็ใครมี ญาติผู้ใหญ่ที่ดูแลอยู่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายอะไรต่างๆเนี่ยระวังมีการเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับ ช่วงนี้เนี่ยดาวโคจรเสียมาระวังมีการเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ เราอาจจะต้องเสียเงินเสียทองช่วย นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาอะไรต่างๆ เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ ในช่วงนี้เนี่ยถ้าใครดูแลเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่อยู่ ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ค่อยสบายอะไรต่างๆเนี่ย รีบพาไปหาหมอนะครับ พาไปพบแพทย์หาหมอ แล้วก็รักษาให้หายโดยไว เพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้จะไม่ดีนะครับ เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู ดวงการงานกลางเดือนไปนะครับ จะมีเกณฑ์โชคการงานเข้ามาอยู่ พอสมควร ส่วนใครที่ หางานหาการอะไรต่างๆอยู่เนี่ย หลังกลางเดือนไปหลายคนจะมีข่าวดีนะครับ หรือว่าอาจจะต้องรอหลังวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ไป หลายคนจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับ ใครรอโชครอโอกาสอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ย ถือว่ามีเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ เรื่องต่อไปก็จะเป็นดวงการเงิน ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีธนู ชาวธนูนี่ถือว่า ดวงการเงินตั้งแต่หลังจาก พระเสาร์ย้ายออกไปต้นเดือน ธันวาคมปีที่แล้ว นะครับ หลายคนก็จะมีโชคทางการเงินเข้ามา เสี่ยงโชคลงทุนอะไรต่างๆ หรือได้เงิน แบบฟุก เข้าเข้ามากันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนู แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง เงินเข้ามาเร็วออกเร็วนะครับ ระวังเรื่องเสียเงินใช้เงินจ่ายเงิน มีเกณฑ์ที่จะมี เกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายหรือว่าอะไรต่างๆสำหรับชาวราศีธนูนะครับ การเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ การเงินนี่บอกได้เลยว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย ชาวราศีธนูเนี่ยการเงินยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีนะครับ ก็เอาให้ผ่านพ้นเดือนกุมภาพันธ์ไปเนี่ย เข้าสู่มีนาคมไปแล้วเนี่ยโชคการเงินมีสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ส่วนเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับ ดวงความรักคนโสดยังไม่มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องรักใหม่เข้ามานะครับ ให้รอก่อนใจเย็นๆ ส่วนคนที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้ดาวพุธเสียนะครับ เอ่อระวังมีปัญหาขัดแย้ง เกี่ยวกับเรื่องความรักกับคู่ครองนะครับ โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอะไรต่างๆเนี่ยใครมีปัญหาเรื่องการเงินระวังมีปัญหา ขัดแย้งกับแฟนกับคู่ตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ดวงความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย ไม่ดีเท่าไหร่ระวังมีปากเสียงขัดแย้งทะเลาะกันนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ ก็เป็นการพยากรณ์ของเดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ ให้กับชาวลัคนาราศีธนู ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ซินแสด้วยนะครับ แชร์ไปบอกต่อเพื่อนฝูง ที่ทางโซเชียลของตัวเอง แล้วก็ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ